สวัสดีชาวราศีพิจิกนะครับ ในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกแปด ที่ผ่านมา ดาวอังคารได้โคจรย้ายราศีจากราศีตุลเข้าสู่ราศีพิจิกนะครับ เมื่อดาวอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิกเองนะครับ โคจรเข้าสู่ราศีพิจิก ซึ่งเป็นเรือนที่หนึ่งของชาวราศีพิจิก ได้ภพตนุในทางโหราศาสตร์เรือนที่หนึ่งนี้เรียกว่าภพตนุนะครับการที่ดาวอังคารทับราศีพิจิก และได้ตำแหน่งเกษตรอย่างนี้ ถือเป็นการปลดปล่อยพลังงานของชาวราศีพิจิก และดาวอังคารออกมาอย่างเต็มที่และมั่นคงที่สุดในช่วงนี้ ซึ่งเป็นไปได้ทั้งดาบสองคม ขึ้นอยู่กับการควบคุมการบริหารจัดการของชาวราศีพิจิกเองนะครับ ผลกระทบทางด้านที่หนึ่งได้แก่ด้านบุคลิกภาพและพลังงานส่วนตัวนะครับชาวราศีพิจิกช่วงนี้จะมีความกระตือรือร้น มีพลังงานและมีความมุ่งมั่นสูงมาก มีความกล้าหาญที่จะลงมือทำเรื่องที่เคยลังเลหรือไม่กล้าทำมาก่อนนะครับ ในช่วงนี้ท่านจะมีความเด็ดขาดในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ ถือได้ว่าเป็นช่วงที่ท่านนั้นสามารถที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำ และสามารถที่จะผลักดันโครงการต่างๆที่ท่านดูแลอยู่ให้เดินหน้าไปอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพนะครับ ด้วยบุคลิกภาพที่มีความโดดเด่นและชัดเจนของชาวราศีพิจิกที่มันมีมากขึ้นในช่วงนี้ การที่ท่านกล้าแสดงออกถึงความเป็นตัวของตัวเองที่แท้จริง จะนำมาซึ่งความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตท่านนั่นเองนะครับ ผลกระทบทางด้านที่สองนะครับ ด้านการต่อสู้และความขัดแย้ง ในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกอาจจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆ ท่านจะมีความพร้อมและแรงขับเคลื่อนในการเผชิญหน้ากับอุปสรรค เผชิญหน้ากับปัญหาหรือศัตรูที่เข้ามาท้าทายในชีวิต ท่านมีโอกาสที่จะเอาชนะและเคลียร์ปัญหาต่างๆ ที่มันค้างคามานานได้อย่างเด็ดขาดในช่วงนี้นะครับ ระวังอารมณ์ให้ดีนี่คือคำเตือนของท่านในช่วงนี้ แม้พลังงานจะดี แต่เมื่อดาวอังคารทับตัวเอง ก็ต้องระวังความใจร้อน ความหงุดหงิดง่าย และอารมณ์ที่รุนแรงของตัวเองเป็นพิเศษ อาจทำให้เกิดการประทะหรือความขัดแย้งที่ไม่จำเป็นกับคนรอบข้างได้ง่าย ด้านที่สามคือด้านสุขภาพร่างกายนะครับสุขภาพร่างกายโดยรวมของชาวราศีพิจิกคือแข็งแรงดี โดยรวมแล้วมีความพร้อมในด้านของสุขภาพ มีความตื่นตัวสูง สามารถที่จะทนต่อความเหนื่อยล้าหรือการทำงานหนักได้ดี สิ่งที่ต้องระวังคือระวังอุบัติเหตุการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆ เนื่องจากดาวอังคารคือดาวแห่งธาตุไฟ และความรุนแรงเมื่อทับตัวเองจึงต้องระวังอุบัติเหตุแบบฉับพลันนะครับ การบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย มีดบาดเตะสะดุดขอบ ตู้ขอบโต๊ะขอบเตียงเป็นต้นนะครับ และสุดท้ายข้อที่สี่คือคำแนะนำพิเศษสำหรับชาวราศีพิจิกในช่วงนี้นะครับ ดวงชะตาของท่านในช่วงนี้จะมีพลังขับเคลื่อนอย่างมาก ดังนั้นแล้วก็ขอให้ชาวราศีพิจิกใช้พลังไปในทิศทางที่เป็นบวกนะครับ ควรจะเปลี่ยนแปลงพลังงานที่ร้อนแรงนี้ไปสู่การทำงาน ไปสู่การออกกำลังกายหนักขึ้น หรือการเริ่มโปรเจกต์ใหม่ที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นสูง เพื่อไม่ให้พลังงานเหล่านี้มาทำร้ายตัวเองหรือคนรอบข้างได้นะครับ นี่คือช่วงเวลาที่ท่านจะต้องฝึกการควบคุมอารมณ์ให้มากที่สุด เพราะความแรงของดาวอังคารจะส่งผลต่อคำพูดและการกระทำของท่านโดยตรงในช่วงนี้นะครับ ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาทองในการเปลี่ยนโฉมใหม่ในการเปลี่ยนแปลงตัวเองขึ้นมาใหม่ ไม่ว่าจะในด้านรูปลักษณ์หน้าตาการแต่งตัว หรือการ เขาเรียกว่าจำกัดกำจัดนิสัยที่ไม่ดีออกไปจากตัวเอง เพื่อทำให้ตัวเองมาเป็นรุกใหม่มาเป็นพิจิกคนใหม่ที่มีความพร้อมที่มีความเพอร์เฟกต์ในทุกๆด้านนะครับ ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกจงประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ทุกประการนะครับ และข้อความต่อจากนี้เป็นข้อความที่จะให้กำลังใจท่าน หรือใครก็ตามที่กำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่ยากลำบาก แด่ท่านในวันที่รู้สึกเหนื่อยล้าและท้อแท้ ท่านอาจกำลังรู้สึกเหมือนกำลังแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่า ความเหนื่อยล้ามันเกาะกุมหัวใจ ปัญหาต่างๆดูเหมือนจะวิ่งเข้ามาหาท่านจากทุกทิศทุกทาง จนไม่รู้จะหันหน้าไปทางไหน ความรู้สึกท้อหรือหมดแรง มันไม่ใช่เรื่องแปลก และท่าน ไม่ได้กำลังเผชิญมันอยู่เพียงลำพัง อยากให้ท่านได้รู้ไว้ว่า การที่ท่านรู้สึกเหนื่อย ไม่ได้แปลว่าท่านอ่อนแอ แต่มันเป็นเพียงสัญญาณบอกว่า ท่านได้พยายามอย่างหนักมานาน ท่านได้ต่อสู้กับเรื่องราวต่างๆด้วยความอดทนมาตลอด และตอนนี้ร่างกายและจิตใจของท่านแค่กำลังส่งสัญญาณว่า ฉันต้องการการดูแล ในวันที่พายุโหมกระหน่ำแบบนี้ สิ่งแรกที่อยากให้ท่านทำคือ หนึ่ง หยุดพักและหายใจลึกๆ บางครั้งเรามัวแต่วิ่งหนีปัญหา จนลืมไปว่าเราก็ต้องการเวลาที่จะหยุดนิ่ง อนุญาตให้ตัวเองได้พักจริงๆ วางทุกอย่างลงสักครู่ ไม่ต้องรู้สึกผิดที่จะทำแบบนั้น การพักผ่อนไม่ใช่การยอมแพ้ แต่มันคือการชาร์จพลังเพื่อไปต่อ สอง ใจดีกับตัวเองให้มากๆ ในเวลาที่โลกรอบข้างดูจะใจร้ายกับเรา อย่างน้อยที่สุด เราต้องใจดีกับตัวเอง พูดกับตัวเองด้วยความใจดีด้วยถ้อยคำที่อ่อนโยน เหมือนที่เราพูดกับเพื่อนสนิทที่กำลังเสียใจ บอกตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะ เธอเก่งมากแล้ว ที่ผ่านมา มาได้ถึงขนาดนี้ สาม มองปัญหาให้เหมือนก้อนเมฆ ปัญหาที่ดูใหญ่โต และมืดมนในวันนี้ มันก็เปรียบเสมือนก้อนเมฆที่ลอยมาบดบังแสงอาทิตย์ แม้ตอนนี้มันจะดูน่ากลัว แต่เดี๋ยวมันก็จะลอยผ่านไป ไม่มีพายุลูกไหนที่คงอยู่ตลอดกาล แม้เมื่อมันผ่านไป ท้องฟ้าก็จะกลับมาสดใสอีกครั้ง สี่ ย่อยปัญหาใหญ่ให้เป็นก้าวเล็กๆ ท่านไม่จำเป็นต้องแก้ไขทุกอย่างให้เสร็จภายในวันเดียว มันเป็นไปไม่ได้ และจะยิ่งทำให้ท่านท่วมท้น ลองมองปัญหาใหญ่ๆ แล้วซอยมันออกมาเป็นเป้าหมายเล็กๆ ที่ท่านพอจะจัดการได้ วันนี้ขอแค่ทำสิ่งนี้ให้เสร็จ แค่ก้าวเล็กๆหนึ่งก้าว ก็ถือเป็นความก้าวหน้าแล้ว ห้า มองหาสิ่งดีๆรอบตัว แม้จะเล็กน้อยก็ตาม ในวันที่มืดมิดที่สุด ลองพยายามมองหาสิ่งเล็กๆ ที่ทำให้ท่านยิ้มได้ เช่น กาแฟแก้วโปรดอร่อยอร่อย เพลงที่ท่านชอบ หรือแม้แต่การได้คุยกับใครสักคน สิ่งเล็กน้อยเหล่านี้ คือเชื้อเพลิงที่จะช่วยประคองหัวใจของท่านเอาไว้ จงจำไว้ว่า ท่านเคยผ่านเรื่องยากๆมาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน ท่านมีความเข้มแข็งซ่อนอยู่ในตัวเองมากกว่าที่ท่านคิด วันนี้อาจจะหนัก พรุ่งนี้อาจจะยังต้องสู้ต่อ แต่อย่าเพิ่งหมดหวัง พักผ่อนให้เพียงพอ กอดตัวเองให้แน่นๆ และเมื่อท่านพร้อม ค่อยๆลุกขึ้นมาเดินต่อไปทีละก้าว อาจารย์ขอเป็นส่วนหนึ่ง ขอให้กำลังใจ ส่งกำลังใจตรงนี้ไปถึงสำหรับท่านที่กำลังท้อ ขอให้ผ่านพ้นปัญหาทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้ให้ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ